เออ ย้อนแสงนิดนึง โซ่ดูดู ดูโรงแรมนี้ สร้างด้วยหิน สีเข้ากับธรรมชาติเลย อืม สังเกตว่าเขาใช้รถคันเล็กๆนะ อ่าโอเค โอเคเนี่ย ถนนเขาแคบมาก ถนนเลียบริมฝั่ง โอเค นี่ก่อนค่ะ อ่า ค่ะสัก ฝั่งตรงนี้เขาก็จะเป็นหินนะ เป็นเมือง ภูเขาหิน ดินปนหิน ทีนี้เขาก็เห็นปลูก เห็นหินอย่างนี้นะ เขาก็ปลูก มีฟาร์มกล้วย <laughs> ก็แปลกดี อืม ฟาร์มกล้วยติด ชายทะเล เขาก็จะทำเป็น เหมือนมุ้งอ่ะ อ่า เหมือนมุ้งกันลมกันอะไรนะ สังเกตว่าลมเยอะเพราะว่าใบกล้วยจะแตก อ่า ก็แปลกดี ปลูกกล้วยติดทะเล อ่า โอเค อืม นี่ก่อนค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ